สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเจอกันในเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นรายวิชาภาษาไทยเนาะอย่างที่คุณครูบอกนะคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ วันนี้เรามาเรียนมาตรากกนะคะ แต่มาตรากกอย่างที่คุณครูบอกว่าไม่ได้มีสะกดแค่กอไก่สะกดเท่านั้นนะคะ มีมากกว่านั้นถ้านักเรียนอยากรู้ว่ามีตัวอะไรบ้างที่อยู่ในมาตรากก เดี๋ยวนักเรียนไปชมพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนเห็นบนหน้ากระดานของคุณครูไหมคะ บนหน้ากระดานของคุณครูนะคะ คือเพลงของมาตรากก เดี๋ยวนักเรียนต้องช่วยคุณครูร้องนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว อันนี้คือเพลงมาตรากกนะคะ เห็นไหมคะว่ามาตราแม่กกนะคะ มีอะไรบ้างนะที่สะกดด้วยแม่กกมีไก่ใช่ไหมคะ ไก่ก็คือกอไก่นะคะ มีไข่ก็คือขอไข่นะคะ มีควายก็คือ คอควายนะคะ อีกอันนึงตัวสุดท้ายก็คือ คอระฆังนะคะ ก็คือคอระฆังนะคะ มาตราแม่กกนะคะ จะมีอยู่4ตัวนะคะ ได้แก่กอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังนะคะ ที่สะกดด้วยมาตรากกนะคะ เดี๋ยวนักเรียนช่วยคุณครูร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมแล้ว 1 2 3 มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัวมีสี่ตัวอ่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะมาตราแม่กกมาตราแม่กกไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสรานสุขใจสรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัวมีสี่ตัว จบแล้วนะคะเพลงมาตราแม่กกนะคะ นักเรียนต้องจำให้แม่นนะคะมาตราแม่กกนะคะก็คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะนอกจากคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดมีอะไรอีกคะยังมีคำที่ผสมกับสระต่างๆใช่ไหมคะและมีอะไรเป็นตัวสะกดคะมีขอไข่คอควายและก็คอระฆังเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะแต่เวลานักเรียนอ่านออกเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นขอไข่คอควายหรือคอระฆังนะคะเวลานักเรียนอ่านออกเสียงจะต้องอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะอันนี้เราเรียกว่ามาตรากกนะคะจำให้แม่นนะมาตรากกมี4ตัวนะคะที่เป็นตัวสะกดมีกอไก่ขอไข่คอควายและก็คอระฆังนะคะทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างของคำกันนะคะ มาดูตัวอย่างของคำมาตรากกนะคะคำแรกคำว่า สะกดพร้อมคุณครูนะคะจอ แอ กอแจก อ่านตามนะคะสะกดตามคุณครูนะเพราะว่าเราเรียนคำ สะกดคำไปแล้วใช่ไหมคะเวลาเราสะกดเราต้องสะกดอะไรมาก่อนเราจะต้องสะกดพยัญชนะต้นมาก่อนนะคะตามด้วยสระนะคะแล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนะคะแต่ถ้าคำไหนนะที่มีวรรณยุกต์นะคะเราก็สะกดวรรณยุกต์ตามหลังตัวสะกดได้นะคะแต่คำนี้มีวรรณยุกต์ไหมคะไม่มีใช่ไหมคะแล้วนักเรียนรู้ได้ยังไงว่าคำนี้ไม่มีวรรณยุกต์ดูจากตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะดูจากข้างบนนะคะข้างบนพยัญชนะต้นนะคะหรือข้างบนจอจานนะคะถ้ามีวรรณยุกต์นะคะก็จะวางอยู่ตรงข้างบนของพยัญชนะต้นนะคะแต่อันนี้ไม่มีเนาะนักเรียนสะกดตามคุณครูนะคะจอ แอ กอแจกนะคะอีกครั้งหนึ่งจอแอ กอแจกนะคะอย่างคำนี้นะคะถึงแม้ว่าจะ เวลาเขียนเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเขียนสระแอมาก่อนนะคะแต่เวลาอ่านเราไม่อ่านสระมาก่อนนะคะเราต้องอ่านพยัญชนะต้นมาก่อนนะคะตามด้วยสระแล้วก็ตัวสะกด คำนี้สะกดด้วยตัวอะไรคะ กอไก่ใช่ไหมคะอยู่ในมาตรากกนะคะกอไก่อยู่ในมาตรากกอันนี้เราเรียกว่าคำที่สะกดตรงตามมาตรานะคะแต่ถ้าเป็นคำที่สะกดด้วยขอไข่คอควายหรือคอระฆังอันนั้นเราเรียกว่าคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะมาดูตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อมาง่ายมากๆเลยนะคะ รอ อากอ รากอีกครั้งหนึ่งนะคะรอ อากอรากนักเรียนเห็นไหมคะเวลาคุณครูสะกดคุณครูจะสะกดพยัญชนะต้นมาก่อนนะคะตามด้วยสระนะคะและก็ตามด้วยตัวสะกดอยู่ด้านท้ายนะคะ สะกดด้วยตัวอะไรคะกอไก่ใช่ไหมคะเมื่อกี้คุณครูสะกดกอไก่มาหลังสระนะคะแสดงว่ากอไก่เป็นตัวสะกดนะคะซึ่งอยู่ในมาตรากกนะคะคำต่อไปนะคะ ปอ อากอปากสะกดตามอีกครั้งหนึ่งค่ะปอ อากอปากนะคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะทีนี้มาดูต่อมานะคะอันนี้ไม่ตรงตามมาตราแล้วนะคะ สะกดตามคุณครูนะคะลอเอ ขอเลขลอเอขอเลขนักเรียนเห็นไหมคะคำว่าเลขคุณครูสะกดด้วยตัวอะไรคุณครูสะกดด้วยขอไข่ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาคุณครูอ่านออกเสียงคุณครูจะอ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกดคะ เหมือนกอไก่สะกดใช่ไหมคะสมมตินะสมมุติว่าคุณครู ไม่มีขอไข่นะสมมติว่าคุณครูใส่กอไก่ลงไปลอเอกอเลขก็อ่านคำว่าเลขเหมือนกันนะคะแต่คำว่าเลขที่ถูกต้องนะคะจะต้องเขียนสะกดด้วยตัวขอไข่นะคะแต่เวลานักเรียนอ่านออกเสียงนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงให้เป็นเสียงกอไก่นะคะก็คือเลขลอเอขอเลขนะคะเป็นไงคะง่ายมากเลยใช่ไหมคะมาดูคำต่อมา คำต่อมานะคะสออุขอสุกอีกครั้งหนึ่งนะคะสออุขอสุกนะคะคำนี้ก็เช่นกันนะคะถึงแม้ว่าเราจะเขียนสะกดด้วยขอไข่แต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียงเราจะต้องอ่านออกเสียงด้วยกอไก่นะคะก็คืออ่านออกเสียงเหมือนกอไก่นะคะสุขในที่นี้ก็คือความสุขนะคะ แต่ถ้าเป็นสุขที่สะกดด้วยขอไข่ก็จะขอโทษค่ะแต่ถ้าเป็นสุขที่สะกดด้วยกอไก่นะคะที่เราเขียนสะกดด้วยกอไก่ก็จะเป็น เหมือนอาหารที่เราปรุงสุกอย่างเงี้ยเราจะสะกดด้วยกอไก่แต่ถ้าความสุขเราจะสะกดด้วยขอไข่นักเรียนเห็นไหมคะแค่เราเขียนตัวสะกดที่ต่างกันความหมายก็ต่างกันแต่ว่าเวลาอ่านออกเสียงนะคะเวลาอ่านออกเสียงเราจะอ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะแต่เขียนต่างกันความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะทีนี้มาดูข้อต่อมานะคะ ต่อมานะคะสออุสุ สออุสุนะคะนออะขอนัก สออุสุนออะขอนักนะคะสุนัขอันนี้ก็เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าเราจะเขียนสะกดด้วย ขอไข่ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียงเราจะต้องอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะมาดูต่อมานะคะต่อมาสะกดด้วยตัวอะไรคะ ยังไม่รู้ใช่ไหมมาสะกดตามคุณครูนะคะรอ โอ คอโรคเห็นไหมคะคุณครูอ่านอะไรมาก่อนคุณครูอ่านรอเรือมาก่อนแสดงว่ารอเรือเป็นพยัญชนะต้นนะคะตามด้วยสระโอใช่ไหมคะหลังสระโอคุณครูสะกดอะไรคะคอก็คือคอควายใช่ไหมคะ คอควายรอโอคอโรคนะคะรอโอคอโรคเนาะคำว่าโรคเช่นกันนะคะสะกดด้วยคอควายซึ่งอยู่ในมาตรากกนะคะอย่างที่คุณครูบอกมาตรากกถึงแม้ว่าเราจะเขียนคอควายแต่เราก็ต้องสะกดเวลาเราอ่านออกเสียงเราจะต้องอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะ คำต่อมานะคะ คำต่อมาคำว่าโชคนะคะชอโอคอโชคคล้ายกันเลยนะคะคุณครูเปลี่ยนแค่พยัญชนะต้นนะคะคุณครูเปลี่ยนแค่พยัญชนะต้นเปลี่ยนจากรอเรือเป็นชอช้างนะคะแค่นี้ความหมายก็เปลี่ยนแล้วนะคะแต่สมมุติว่าคำว่าโรคเนี่ยคุณครูเปลี่ยนจากรอเรือเป็นลอลิงคุณครูเปลี่ยนจากคอควายเป็นกอไก่ก็อ่านคำว่าโลกนะคะอ่านว่าโลกแต่ความหมายจะแตกต่างกันนะคะ ทีนี้มาดูต่อมานะคะ คำต่อมานะคะคำว่าเมฆนะคะมอเอคอเมฆ มอเอคอเมฆอันนี้ออกเสียงอ่านว่าคอนะคะแต่ไม่ใช่คอควายนะคะคอระฆังคอระฆังจะอ่านออกเสียงคอควายนะคะจะอ่านออกเสียงคอนะคะแต่ว่าเวลาเราสะกดหรือเราอ่านออกเสียงเราก็จะอ่านออกเสียงเป็นกอไก่สะกดเหมือนเดิมนะคะและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่คุณครูนำมาฝากให้นักเรียนได้ลองดูกันเนาะ ทีนี้เรามาทำอะไรต่อคะ เรามาดูเพลงทบทวนเพลงกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปดูแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันเลยนะคะ1 2 3มาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสรานสุขใจสรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัวมีสี่ตัวมาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังที่ดังกังวานคอระฆังที่ดังกังวานสรานสุขใจสรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัวมีสี่ตัวง่ายไหมคะเด็กๆง่ายมากเลยใช่ไหมคะทำให้นักเรียนจำได้แม่นขึ้นนะคะจำได้ดียิ่งขึ้นนะคะว่ามาตราแม่กกสะกดด้วยตัวอะไรบ้างนะคะ สะกดด้วยกอไก่ใช่ไหมคะสะกดด้วยขอไข่คอควายแล้วก็คอระฆังนะคะแต่ว่าเวลานักเรียนอ่านออกเสียงนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกดคะ เหมือนกอไก่สะกดนะคะอันนี้เราเรียกว่าคำที่อยู่ในมาตรากกนะคะจำให้ดีๆมี4ตัวนะคะได้แก่กอไก่ขอไข่คอควายและก็คอระฆังนะคะจำได้แล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนหยิบสมุดดินสอยางลบไม้บรรทัดขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเราจะต้องเขียนอะไรก่อนคะ เขียนวันที่ใช่ไหมคะเดือนแล้วก็พศใช่ไหมคะปีพศนะคะวันนี้วันพุธที่18สิงหาคมพศ2564นะคะนักเรียนเขียนไปได้เลยเนาะถ้าของใครนะคะสมุดยังเหลือบรรทัดนักเรียนก็เขียนต่อจากเส้นที่เราขีดเส้นจบไปเมื่อวันจันทร์นะคะเว้น1บรรทัดแล้วก็เขียนต่อได้เลยเนาะต่อมานะคะหลังจากนักเรียนเขียนวันเดือนปีเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ต้องเว้น1บรรทัดนะคะแล้วก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะเวลาที่นักเรียนขีดเส้นนะคะไม่ใช้มือขีดนะต้องใช้ไม้บรรทัดวางทาบก่อนนะคะอย่าใช้มือเปล่าๆขีดนะคะไม่เอาคุณครูไม่ตรวจเนาะต่อไปนะคะหลังจากที่นักเรียนขีดเส้นเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องเว้นอีก1บรรทัดเหมือนเดิมนะคะเหมือนที่เราเคยเขียนนะคะจากนั้นก็ให้นักเรียนเขียนคำสั่งหรือคำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนเติมตัวสะกดมาตรากก ให้นักเรียนเติมตัวสะกดมาตรากกนะคะตัวสะกดมาตรากกเราเรียนไปแล้วมีอะไรบ้างคะที่อยู่ในมาตรากกมีกอไก่ มีขอไข่คอควายและก็คอระฆังใช่ไหมคะที่อยู่ในมาตรากกนักเรียนก็เลือกเติมนะคะว่าจะเลือกเติมอะไรเพราะมาตรากกเนี่ยไม่ได้มีแค่กอไก่อย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นขอไข่คอควายหรือคอระฆังก็ได้นะคะฉะนั้นนักเรียนต้องดูให้ดีๆนะว่าคำนั้นนักเรียนจะต้องเติมกอไก่ขอไข่หรือคอควายหรือคอระฆังนะคะทีนี้นะคะนักเรียนเขียนคำสั่งคำชี้แจงเสร็จแล้ว ก็ต้องขีดเส้นนะคะขีดเส้น2เส้นให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากขีดเส้นเสร็จแล้วนะคะก็เว้นอีก1บรรทัดนะคะต่อมาเขียนเลข1นะคะเว้น1บรรทัดแล้วเขียนเลข1นะคะแล้วเขียนคำว่าความ อะไรนะคุณครูให้สอเสือสระอุมาความอะไรความสุขใช่ไหมคะความสุขนักเรียนจะเติมอะไรกอไก่ขอไข่คอควายหรือคอระฆังนะคะนักเรียนก็เลือกลงมาเติมเนาะว่าจะเติมอะไรมันถึงจะถูกต้องความสุขจะต้องเติมกอไก่ไหมเติมขอไข่หรือเปล่าหรือเติมคอควายหรือจะเติมคอระฆังที่อยู่ในมาตรากกนะคะนักเรียนก็ลองเติมดูนะคะหลังจากนักเรียนนะคะขีดเส้นนะคะเส้นตรงนี้ที่นักเรียนต้องขีดนะคะเส้นตรงนี้นะนักเรียนจะต้องเว้นไว้ประมาณ 1-2 ช่องนะคะเว้นไว้ประมาณ 1-2 ช่องนะคะที่ขีดเส้นนะคะหลังจากนักเรียนขีดเส้นเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็นับช่องไป1ช่อง2ช่องนะคะ3ช่องแล้วค่อยเขียนเลข2นะคะพอเขียนเลข2เสร็จแล้วนักเรียนก็นับต่อไปอีก1ช่องนะคะนับต่อไปอีก1ช่องแล้วเขียนคำว่าลอเอเล แล้วก็เติม ตัวสะกดลงไปนะคะตัวสะกดที่อยู่ในมาตรากกนะคะลอเอ เติมอะไร เลข8นะคะลอเอจุดจุดจุด8นะจะเติมตัวสะกดอันไหนกอไก่ขอไข่คอควายหรือว่าคอละฆังนะคะก็ไปดูมาเนาะต่อไปข้อที่3นะคะข้อที่3อันนี้ก็เช่นกันนะคะคุณครูก็ให้นักเรียนเติมเหมือนกันนะคะเติมพยัญขอโทษค่ะเติมตัวสะกดมาตรากกนะคะจุดจุดจุดร้ายโชคร้ายจะต้องเติมอะไรนะโชคร้ายนะคะทีนี้ข้อที่4ข้อที่4นักเรียนไม่ต้องนับช่องเหมือนข้อที่1 2 3นะคะนักเรียนไม่ต้องนับช่องข้อที่4ให้นักเรียนเขียนให้ตรงกับเลข2นะคะเขียนให้ตรงกับเลข2เนาะพอเขียนเลข4เสร็จแล้วนักเรียนก็เว้น1ช่องนะคะนับ1ช่องแล้วค่อยเขียนข้อความลงไปนะคะข้อความก้อนเมฆก้อนเมฆจะต้องสะกดด้วยตัวอะไรนักเรียนก็หาลงมาตอบนะคะหาคำตอบลงมาคุณครูยกตัวอย่างข้อที่1นะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างข้อที่1ให้ดูเนาะ ข้อที่1นะคะ อย่างที่คุณครูบอกว่าความสุขใช่ไหมคะ ความสุขจะต้องสะกดด้วยตัวอะไรคะกอไก่ขอไข่คอควายหรือว่าคอระฆังคะความสุข อะไรคะ เก่งมากค่ะ สะกดด้วยขอไข่นักเรียนก็เติมขอไข่ลงไปนะคะ แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จนะคะ นักเรียนก็ทำต่อนะคะ ข้อที่2 3 4นะคะ หลังจากนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็เว้น1ช่องนะคะ แล้วก็ขีดเส้นจบให้เรียบร้อยเนาะถ้าเกิดนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะ หรือสามารถ ทักมาถามคุณครูได้นะคะ ทักมาสอบถามคุณครูได้ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ส่วนใครที่เข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดแล้วส่งมาที่คุณครูนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ